มาแล้ว
หวาน
รถ
เสียไปส่งไปที่เลย
ขนมกับข้าวเคลื่อนที่
ฮะ
แม่ค้าเจ้าเดิม
ไม่กุด โรงงาน25 ล้านคนอยู่ อยู่เลย
ในเมืองเหรอ ไปอยู่
ไปอยู่ใช่ไหม
ก่อน
โอเคมีเงาะด้วยนี่
เมื่อถึง10 บาทมันไม่สวย
ผัด เส้นใหญ่เท่าไรนี่
เส้นใหญ่ 20ผัดหมี่ก็มี
ผัดมีผัดหมี่ไหม
ผัดเส้นมีได้
กินไหมเจ้า
ผัดหมี่ก็มีเส้นใหญ่
ผัดหมี่อ่ะ นี่ไอ้เลย
โอ้โห
สาคู สาคูเท่าไหร่20นี่
10 บาท
10 บาท
เริ่มมี
ขนมหวานโอ้นี่ผัดหมี่เอาเป็นเส้นเล็กมีไหม
เส้นเล็กเส้นเล็กไม่ได้ทำ
เส้นเล็กไม่ได้ทำใช่ไหม งั้นเอาเป็นเส้นใหญ่ดีกว่านี่ไม่เอา หนึ่งตัวแล้วก็ ขนมชั้น
ห่อไปไม่มีถุง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ใกล้หน้างานอยู่
ห่อไป
หิวข้าว หิวข้าวโอ้ข้าวเหนียวดำ เธอเอาอะไรนี่
หาก่อน
เอาไอ้นี่
นี่น้ำตาลเนาะแถมให้กิน
ฉันเอาไอ้นี่นะ
แถมให้กินน้ำตาล
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
มีแถมด้วย
มีถั่วแปบมีน้ำตาล
นี่น้ำตาล
ถั่วแปบน้ำตาล
แม่ค้าล่องลอยนะฮะจาก
แม่ค้าล่องลอย บ้านโนนสะอาด
กั วตาบาลู นะเลาะขายอยู่แถวนี้แหละแถวเขตหากินแถวเขตอำเภอกุสุมานนี่แหละ
ว้าวว้าว
ทำเองนะเพิ่นมาส่งทุกวันใช่ไหมตอนนี้จะรีบไปโรงงานนี้
โรงงานเย็บผ้า
โรงงานเย็บผ้านี้ อยู่ที่ไหน
กุดฮู
กุนฮู โรงงานใหญ่ไหมมีพนักงานเยอะไหม
ประมาณ30 กว่าคน
30 กว่าคนเขารับสมัครคนไหม
รับเรื่อยๆใครอยากทำก็ทำใครไม่อยากทำก็ออกออกออกเข้าเข้า
รับเรื่อยๆเหรอ อ๋อ
เข้าออกเข้าออกนะ
เอาเขาเอาอะไรเธอ
คนเก่ง ก็ได้เงินเยอะ
เออ
คนน้อยก็ไม่ทันเพื่อน
อืม
นี่ครับเป็น
คนเย็บไม่ค่อยเก่ง
ไอ้นี่ขนมจีนปะ
ขนมจีน น้ำตาลสาคู ข้าวส่วน
คิดเงินนี้เท่าไร อ่ะ
นั่น
โอเคนี่ไม่เอานะฉันไม่กินเธอกินไหม
มากินใช่ไหม
ไม่กินโอเค อ่ะ เดี๋ยวคิดเงินฉัน
20 40 5เขา40 บาท
ทำไมเธอต้องแถมเอาไปเถอะเอามันกว่าจะได้เงิน50
เอาไป
บาทนั่นแหละ
นานทีกินขนมตาลเนาะมันไม่ได้ลงทุนอะไรขนมตาล
กว่าจะได้ฮะ 1 2 3เธอก็ออกแรง
อืมค่าน้ำมัน
4
พอแค่นั้นแหละไม่เอา
แถม5 บาทคนละครึ่ง
มา
<laughs> ขอบใจมากขอบคุณมากๆคนละครึ่งเราโครงการคนละครึ่งเอารีบไปเดี๋ยวลูกค้าเจ้ารออยู่เขาเย็บผ้าไม่ทันนะเขาหิวข้าวนี่
มีคนละครึ่ง เขาลงมาเอาออกมาทีเดียวแต่ไม่รู้ใครจ่ายไม่จ่ายนะแต่ละวัน
เอาเหรอ มันคนเยอะใช่ไหม
คนเยอะ
จ่ายนั่นแหละหมดมันคนเยอะนะหมดทีเดียวไปทีเดียวหมดแล้วนี่
จ่ายหมดแหละ ไปทีเดียวก็
ใช้เสียงครู
บกเลย
<laughs>
ใช้เสียงครู
ไปถึงก็รู้เลย
แม่เราก็จอดรถไว้แล้วเราก็ยืนดูข้างนอกเรารู้เลยทีนี้ใครหยิบ
ใช่ เขาก็ออกมา
เราจอดรถแล้วก็
ก็ออกมาพร้อมกันหมดเลยนะ เราลงวุ่นวาย
บางทีเขาก็ลืมไปนะอย่างว่านะมันหลายคนเนาะ
แต่ก็เราก็ขายทุกวันนั่นแหละ
เออเอาโชคดีโชคดีค้าขายร่ำรวย
ไม่มีใครโกงหนู
ไม่มีหรอกไม่มีใครหรอก อ๋อนี่ฮะ แม่ค้าจากกัวตาบารูนะครับมาอยู่แถวกุสุมานบ้านโนนสะอาดนะเป็นสะใภ้บ้านโนนสะอาดเพื่อนก็ มาขายของอยู่ของกินนะครับขนมก็ต้มด้วยผมก็จัดไป นะจัดไปแล้วก็ มากินข้าวกินปลาก่อน หิวข้าวหิวข้าวไม่ได้กินข้าว แวะกินขนมแวะ อะไรนะ มันคืออะไร กินเลยแหละกัดดากเลยกัดดากกินดูว่าเป็นยังไง
จำได้ จำได้แต่ตอนเด็กเขาก็หลอกบอกเป็นขนมขี้มูก
ใช่ เต้าส่วน
อ่ะ
ขี้มูกขี้เมฆอะไรพูดซะไม่อยากกินเลย
ก็เขาหลอกให้เราไม่กินไง
<laughs> เอ้ยหมด
ตอนเป็นเด็กอ่ะ เขาจะกินแต่เขาหลอกเราอ่ะเออเราก็เอ้ยดิ
เต้าส่วน อันนี้ข้าวเหนียวดำถุงละ10 บาทนะแกทำคือประเด็นคือแกทำอร่อย แกทำอร่อยไม่ใช่อะไรหรอกแกทำอร่อยแต่ว่าคอยจะกินเองก่อน หิวข้าวไม่ได้กินข้าวเช้า แกทำอร่อย แกนี่เป็นเมแบบเวลามีงานวัดงานดองงานขาวดำงานอะไรเนี่ย แกจะเป็นแม่ครัวเลย แกที่ไปแบบว่า ตามบ้านอ่ะแกไปช่วย อีกอย่างแกก็มีสถานะเป็นเจ้าเมืองด้วยนะ แกเป็นภรรยาเจ้าเมืองเนาะ กินให้ก่อนเขา ตามมาแล้ว โอ้ยลืมเอาตะเกียบน้ำเหล้าโอ้ย เย็นยุตะเกียบเมื่อกี้นี่ลืมเอาตะเกียบ
กัด
นี่แหละเอามือนี่แหละ อร่อย มาเป็นกำลังใจให้คนทำงาน ชั่วโมงเบรกชั่วโมงเบรก เมื่อกี้เขาเศร้าเอ้ย หลาเอ้ย เอาประมาณนี้แหละคลิปนี้แซ่บๆน้ำกัน